ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ปรับขึ้นทั้งหมด 6 พื้นที่ด้วยกัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง ราคาอยู่ที่ 7 บาทถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลศรีราชาหยุด เนินหินหยุด บางปะกง 7 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล บางไทร 7 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลค่ะ นครหลวงราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 7 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลค่ะ ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง 7 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้า 7 บาทต่อกิโลค่ะ มันเส้น FOB เกาะสีชังราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 260 ถึง 270 US ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ 13 บาท 40 สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ 470 US ดอลลาร์ต่อตันค่ะ มาต่อกันที่ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% ชลบุรี 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 25 สตางค์ต่อกิโล ระยอง 2 บาท 20 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา 2 บาท 25 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล สระแก้วราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลค่ะ นครราชสีมา 2 บาท 5 สตางค์ถึง 2 บาท 60 สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลจ้า ขอนแก่นราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 2 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลจ้า อุดรธานีมันรวมราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ 2 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลนะคะ กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง 4 บาทถึง 4 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล โคราชอำเภอเมือง 4 บาท 40 สตางค์ถึง 4 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลจ้า นครสวรรค์ตากฟ้า 4 บาทต่อกิโล โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น 7 บาท 70 สตางค์ถึง 7 บาท 80 สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด 7 บาท 30 สตางค์ถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง 5 บาท 30 สตางค์ถึง 5 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลจ้า ข้าวโพด 8 บาท 80 สตางค์ถึง 9 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล จบข่าวค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ ราคาของจังหวัดท่านเป็นอย่างไรบ้าง ลองมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแจ้งข่าวกันได้สำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย